ตัวละครอิงประวัติศาสตร์ฟอร,ร์มยักษ์ขุนศึกจองคิวนักแสดง5วันต่อสัปดาห์เมาแพ็กเกจกินนอนและถ่ายทำกันที่ค่ายสุรสีของท่านมุยที่อยู่ที่เมืองการเพื่อบิวอารมณ์เลื่อนนักรบกันเต็มที่โดยทั้งตุ้ยเกตกะมลและโกศินสอทหารเอกก็เร่งฟิตกล้ามหวังนุ่งจงแบบท็อปเลสอวซิแผกเหมือนขุนศึกอําอธิชาตบ้างค่ะจะต้องไปเทียบกล้ามกับพี่อัากับพี่น็อตกับ ช่้ยได้ไหมเป็นปมได้เลยครับ <laughs> ตอนนี้ส่วนใหญ่จะเป็นการซ้อมมากกว่านะครับมันเป็นการฟิตไปในตัวขีม่ม้าแล้วก็ซ้อมกระบองซ้อมมวยครับสำหรับคุณสึกครับผมพร้อมครับพร้อมที่จะโชว์พุงผม <laughs> ผมกำลังลดความอ้วนด้วยความเร็วฉุงนะฮะนะฮะไม่ต้องกลัวฮะว่าจะได้เจออะไรที่ไม่สวยงามในละครนะฮะแต่ที่แน่ๆฮะบูรังผาได้เจอแน่ขีม่ม้าฮิฮ๊กกรอบๆนะครับเอาพี่อ้อมปวดไว้ก่อนพอนที่ผมได้แค่แขน